สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับเกม Tarisland เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูการลงดันของดันมังกรนั่นเองก็คือเป็นดันใหม่นะที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ประมาณวันหนึ่งแล้วล่ะนะเป็นอยู่ในบุกถล่มนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองสูงสุดแห่งลางร้ายนะครับ ก็คือมังกรอันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทคนิคการลงหรือว่าวิธีการลงให้ผ่านลงยังไงนะสำหรับคนที่ยังลงไม่ผ่านนะครับ เปิดเข้ามาในเฟสแรกนะครับ คือเราจะเห็นเพื่อนๆ mark จุดไว้ให้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องใช้นะ
โอเคครับสอง stack ผมดึงละ
บอสจะมี skill ทุบเกาะด้วยนะครับ แท้งจะต้องสลับกันดึงนะ ช่วงจังหวะที่ stack ขึ้นนะครับ อย่าให้เกินสอง stack นะ ดีที่สุด นั่นก็คือเดี๋ยวบอสก็จะเรียกลูกมานะครับ ให้เรารีบทำงานโจมตีลูก ปิดมอนให้ไวที่สุด
อืม
พอบอสไล่ skill ปานมังกรลาวานี้เราก็เดินหลบ skill บอสนะอย่าพยายามรับนะครับ เพราะว่า skill บอสค่อนข้างแรง
อยู่ไม่ถึงอ่ะ พี่
ถึงอยู่พี่ฮิวถึงอยู่เพราะพี่ยืนใกล้
เดินกินตรงนี้ก็ได้ อันนี้ป้าที่ต้องไปอยู่ตูด
ยังยังเดี๋ยวแชร์ damage ก่อน
พอบอสเรียกลูกตัวที่สองออกมาแล้วให้เรารีบวิ่งเข้าไปแชร์ damage กับเพื่อนนะครับ
มา หลังบอสนะ หลังบอส อืมนะ
จังหวะที่แชร์ damage เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรารีบวิ่งไปอยู่หลังบอสนะครับ หรือว่าพื้นที่กว้างนะ เพราะว่าบอสเราจะผลักเราออก
บัตรเกือบถึงขอบตกเกือบตกเลยเหรอ
พี่เดียววิ่งไวมาปะเนี่ย
เอามาค่ะบัฟแล้วโอ้ตัน
เฮียพี่เกือบตาย ไปไปอีกนิดเดียวเกือบตุย
แต่หนูเอาบัฟมานะ
โอเคผมคอนะครับ อันนี้บอสล้มใช่ไหม
จังหวะที่บอสล้มให้เรารีบ boost damage เลยนะครับ
แล้วไงต่อ
ก็ตีไปเรื่อยๆครับ boost damage
อืม
พอเข้า phase ต่อไปนะครับ บอสก็จะเรียกกรงขังออกมานะฮะ ให้เรารีบตีกรงขังให้ไวที่สุด
ไม่ไม่รู้ว่ายืนอยู่
ตูดบอสอย่างเดียวอ่ะ กันปิว
จริง เห็นด้วย
จังหวะที่บอสไล่ skill กระจายตัวนะครับ ให้เราไปยืนที่ mark
หลบเลี่ยงลาวา
อ่าแชร์ damage แชร์ damage โอเครอพัดอีกทีหนึ่งแล้วน่าจะตีศิลานะ ใช่ไหม
เราไม่ต้องวิ่งเข้าไป
วิ่งแล้วอ่ะ
ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ไม่ไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวถามเขาก่อน
เอ้า
แต่ผมเห็นเขาไม่วิ่งกันนะ
เฮ้ยหนูก็ วิ่งนำมาเลย
อืมมาแค่แท้งมาแค่แท้ง
อ๋อมาแค่
คนอื่นไม่ต้องวิ่งมา โอเคผมพอนะครับ
พี่แอนหนูใช้ชุบไปแล้วนะ
พี่เออ
พี่มีชุบเอ้ยพี่พี่เอาชุบมาวะไม่ได้เอามาวะ
บ้าไปเลย
มาเอามาเอามา
ตลก
ลูกแก้ว ลูกแก้วนี่คืออะไรครับ ยังไง ลูกแก้วนี้
เออลูกแก้วทำไมมัน
ผีเหรอ
มาตามพี่อ่ะ
เอายังไงอ่ะหนูไม่รู้
เอาให้มันชนกัน เอาให้ลูกแก้วชนกัน
อ๋อลากให้มันชนกัน
ต้องให้ลูกแก้วชนกัน
อ๋อ
เราก็
เอาก็ไอเราก็วิ่งไปอ้อมไปเลยอ่ะ เตรียมวิ่งหนีอย่างเดียวอ่ะชั่วโมงเนี้ย
มันจะล้มแล้ว
ล้มแล้วมังกรล้มแล้ว
มามาเบิร์ดเลย
มันดู
ง่ายๆวะเนี่ย
เออมันไม่เห็นจะยากเลย
อือหือ
แมงมุมพี่ก็ยังไม่ได้ลงเลยเนี่ย
แมงมุมยากกว่า เฮ้ยลืมครับลืมลืมโทษโทษ
โอ๊ย
ไม่เป็นไรผมได้ทันอยู่
พี่พี่
หนูบัฟแล้วทุกคนวิ่ง
พี่ก็พี่พี่กดวิ่ง
วิ่งไวด้วยดีว่าพี่เอาวิ่งไวมา
พี่ตอนนั้น
นั้นพี่เอา skill ไปลง พี วี พี เลย
ลืมเปลี่ยนปืนอ่ะ
อันนี้อะไรอะ
มันจะเสกลูกน้องออกมา ระวัง
โอ้โหโคตรแรง
พี่แทนพี่แทนชุบ
ชุบแล้วชุบ
โอเคผมคอแล้วครับ
ตีลูกน้อง
เด้งไป
ไป
คิวหมูหมดแล้วพี่แทน
เจอพี่กัน
ตีไปเมื่อกี้เหมือนกันอะ
ตอนเนี้ยเอา ชิปแล้วไงผม ทันปะเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
วิ่งไม่ทัน
อันนี้คืออะไร
นี่คืออะไร ใครก็ได้บอกผม
เฮ้ยเหี้ย
ไอเนี่ย
เฮ้ย
ใครก็ได้บอกผมที
เฮ้ย
ทำไงวะ
พี่อยู่ดีๆพี่ก็ตายไอสัตว์
อ่ะ
ตีตีบอสเลยตีบอสเลยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ละตีบอสเลย
ตีบอสเลย
ตีบอสเลยตีบอสเลย
หนูหิวอยู่หนูหิว
ไว้เรื่องแพ้ damage
โอเค
เออ
อยู่ดีๆพี่ก็วูบไปเลยอ่ะ ไอสัตว์
แต่ตอนแรกจะไปใช้ชุบแต่กลัวเสียจังหวะก็เลยเออไม่ชุบแหละ
เรียบร้อยเป็นไงกันบ้างครับผมก็พอจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับทุกคนได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ